วันนี้เราย้ายแมคโคร มาลากรถเกี่ยวข้าวติดหล่มครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าหน้างานจะ หนักขนาดไหนครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม ผ่านช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวเราจะตามไป เส้นทางก็ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรนะครับ กว่าจะไปถึงเนี่ยก็ต้องบุกป่า กันอย่างนี้เลยฮะ ไม่ต้องกังวลเลยครับผมว่าทำไม อัตราค่าบริการการลากรถเกี่ยวนี่มันแพงครับ เพราะว่าหน้างานนี่ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแมคโครครับผม บางทีแมคโครอาจจะไปจมขึ้นมาเนี่ยก็หนักเหมือนกันนะครับ แม่ กว่าจะเข้ามาได้เนี่ยก็หนักเหมือนกันนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูหน้างานครับผม นี่เดี๋ยวเรารถขุดตรงนี้ครับผม จุดที่รถเกี่ยวจม สลิงถึงไหม สลิงถึงไหน
ลิงน่าจะเกือบถึงนะครับถ้าไม่ครัวมาด้วยน่าจะถึง
ไมโครไม่มีหรือเปล่า นาแปลงนี้เลยเหรอ
ครับ
โอ้โห นู่นเห็นรถเกี่ยวแล้ว สงสัยจะต้องเปิดทางตรงนี้เนาะ
ครับ
แล้วเจ้าของที่ดินเขาว่าไง ได้คุยกับเขาไหม
ได้จอดแค่ตรงนี้แหละครับแมคโครลงไม่ได้
อ๋อ
จมไปแล้วครับบอกกับเพิ่งลอกปีที่แล้ว
นาลอกใครครับ นายนะ
ไม่ครับ
เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนดิ เดี๋ยวมาดูครับผมก่อนที่จะให้แมคโครมาดึงครับ นานี้คือนาลอกครับผม เจ้าของนาไม่บอกกันเลย พามาดูโอ้ดิน แถวนี้นี่ รวมๆเลยครับ โอ้ ว้า งานเข้าแล้วครับผม เห็นแค่ดินนี่ก็ เสียวแล้วครับผม วิ่งมาก็มึบเลย โอ้โห มิดแท็กครับผมมิดแท็กเลย วินนาลอกครับ ฝากไว้ถึงเจ้าของนาครับผมเป็นนาลอกก็บอกกันหน่อยเด้อ เอาแมคโครมาถึงแล้วครับผม เรามาลุ้นกันครับผมว่าจะดึงออกแนวไหนครับ คือดินประเภทนี้ครับผมไม่ต้อง ดิ้นแล้วครับผม จมแล้วก็คือติดเลยครับ เกี่ยวได้ก็จะเป็นรถคูโบต้าครับเกี่ยวได้ มิดด้ามเลยครับ ช่วงล่างอะไรไปหมดเลยครับผม ปากคงปากเกี่ยวอะไรก็มิดเลยครับ งานนี้งานช้างครับ สงสารเจ้าของรถเกี่ยวครับผม เพิ่งเริ่มฤดูกาลเนี่ยก็ประเดิมเลยครับผม มาดูกันหน่อยครับผมมีข้าวหรือเปล่า มีข้าวไหมนี่ มีข้าวอยู่นะ แต่รถขุดของ เสียภพ นะครับเสียภพ โกเบโก้ HK 120นะครับ มาร์คที นี่เจ้าของรถครับผม เข่าอ่อนเลย นายมุด เอาสลิงออก จะได้ดึงไปข้างหน้า
ว่าจะเอาเส้นสั้นสองเส้นนี้มาต่อดึงข้างหน้านะอันนี้เอาไว้นี่ เรากดทีหลัง
เอามีเส้นสั้นด้วยอ่ะดึงลากไป ยิ่งขุดยิ่งเจอน้ำครับเนี่ย ยิ่งขุดยิ่งเจอน้ำ ตอนนี้แมคโครตั้งลำไปแล้ว นี่เจ้าของรถลากไปแล้ว ลากไปเลย สงสัยจะต้องลุยนี่แหละครับผมข้าว เดี๋ยวแมคโครตั้งลำก่อนแล้วก็ร้อยสลิงไป
เนี่ยมันสลิง เอาป้ายยาวๆแต่ว่ามันอยู่ข้างใต้เลย
ตอนนี้ก็ เอาสลิงมาคล้องกับแมคโครก่อนครับ บันกลนี่ยันตุ โอ้ตอไม้ครับผม น่าจะเป็นตอพวกยูคาหรือเปล่าโอ้ยตอต้นใน ต้นแต้ ตอไม้ใหญ่เหลือเกิน แม่ เดี๋ยวเหมือนกันนะ โอ้ เอา โอ้ย รากแก้ว ลึกเลยครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับผม เพราะว่าต้องขยับระยะ เอาให้ถึงสลิงครับผม ฮะ เรายึดสลิงแล้ว ตอนนี้ยึดสลิงเรียบร้อยแล้วครับผม
พันเข้าไปในแถวนู้นไปในเครื่อง
เอา บีพีเลี้ยงแล้วครับผม ให้น้ำแล้ว
ไม่ได้เปิดกล้องเลย
ให้น้ำแล้วจะได้ลุยต่อ
เติมพลังก่อน
อันนี้ต้องเอาสลิงออกเนาะ
กินขนม
ว่าเส้นนี้มีที่เกาะที่อะไรอยู่
เนี่ยโทรคุยกันเหมือนเดิมเหรอ สั่งงานกัน
ไม่ใช่นั่นเลยโลดเลย
มีแต่เชื่อมเทียนนี่เชื่อมปูน
เดี๋ยวจะลองลากดูครับผม
อะไรครับอ้าม โอ้ลาเลยดู
แต่เฉยนะ
ลุ้นครับผม <coughs> ลุ้นรถเกี่ยว ว่าจะขึ้นจากลมหรือเปล่าครับผม เอาลากแล้วครับผม ไปไหม โอ้ เฮ้ย เอา เอาเรื่องครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เริ่มขยับแล้วครับ ดินทรายกะทิ ไป เอา เฮ้ย โอ้ ขึ้นแล้วครับ ครับ เอาครับผม โอ้โห เอาโอ้ เดี๋ยว ลุ้นกันครับผม วินาทีสุดท้ายครับ เดี๋ยวเอาสลิงออกก่อน เอาสลิงหลังออกก่อนเลย ไป ยังไม่พ้นขีดอันตราย เอาสลิงหลังออกก่อนเลยเดี๋ยวมันจมอีก สลิงข้างหลังยังติดอยู่ครับผม แต่ว่า แรงนี้นี่คือยังไม่พ้นขีดอันตรายครับ เอาลากไปต่อครับผม ลากต่อเลย เอา ไป โอ้ คน ลากไปเลยครับ ไปไปไป เอา ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอเคโอเคพ้นขีดอันตรายแล้วครับผม ปฏิบัติการ ลากรถเกี่ยวข้าวขึ้นจากลม
อ่ะชัดไปถอด
เส้นทางครับผมโอ้โหโหดมากครับ นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนินดึงข้างบนนะ งานช้างเลยนะ
รอยแห้งก่อน
ต้องรอนู่นแหละ
รอดินแห้ง
ดินแห้งเลยครับผม นี่ครับ
เนี่ยจนดินนิ่มจะไปถึงที่นู่นนะพี่
เออใช่น่วมหมดเลยนาแปลงนี้ครับผมแปลงโลก
ไอเราที่ไม่ได้เกี่ยวข้าวเนี่ยนิ่มหมดเลย
สันสัน สลักใครเนี่ย
เอา
เขาของเรานะ
เดี๋ยวจะออกตัวไปครับผม มาลุ้นว่าจะพ้นนานี้หรือเปล่านะครับ
เออ
โอ้ รับข้าวนะครับ เอาเลย โอ้ อด พุ่งเลยครับ จะจมอีกหรือเปล่า โอ้ เอา ไปแล้วไปแล้ว เอา พุ่งสุดตัวแล้วครับผม ถ้าจมอีกก็ รอเกี่ยวข้าวเสร็จครับมาล่ากันไป โอ้ เอา เรียบร้อยด้วยดีครับผม คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย